สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเด้อ เช้านี้ก็บ่มีหยังบอกดอกว่า อยากนอนเว้ย หยับมาใกล้ๆ ก่อน มาเว้าใกล้ๆ ก่อน <laughs> เดี๋ยวคิดก่อนสิเว้าหยังดี อึ๊บ กินข้าวไปเนาะพี่น้อง ข้อยกินแล้ว <laughs> บอกกันซื่อนี่ล่ะ <sighs> คิดหลายช่วงนี้ เศรษฐกิจก็บ่ดี แม่นบ่ หมูก็แพง ซ้ำบ่หนำ ซื้อเลขบ่ถืกอีก โอ้ย เซ็ง
หยุด ไม่ต้องลงมา อยู่ตรงนั้นแหละ
เอ้า กูใส่อารมณ์หลายเนาะ ผู้ใดมาวะ มันแม่นลูกกูหรือผู้ใดมาวะ ลูกกูคักๆ อยู่ทางนอกน่ะ อย่าเว้าแฮงซั่น มันสิกล้าเข้ามา เว้าต่อพี่น้อง เป็นจั่งใดช่วงนี้ สำบายดีบ่ ลูกข้อยมาเคาะประตูเด้นี่เนาะ คุกคักคุกคักอยู่ โอ้ บ่รู้จักเวลาเขาถ่ายคลิป บ่ต้องเข้ามาเด้อ ถ่ายคลิปอยู่ บ่เอาผู้ใด สิโชว์หน้าผู้เดียว ได้ยินบ่ทางนอกนะ หยุด ไม่ต้องลงมา สิไปเปิดประตูให้มันนะ อาจารย์กูไปหมอบเมียบอยู่ดีๆ กัน ไปนอนทางในกันจ้ะ นี่ละ เดี๋ยวหาหม่องก่อน นี่หม่องนี้บ่ได้ หม่องนี้ หม่องนี้ก็บ่ได้ หม่องนี้ก็บ่ได้ หม่องนี้ หม่องนี้บ่ หม่องนี้ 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 หม่องนี้ก็บ่ได้ นี่ละ ได้แล้ว เมบปะนี่ หวัดดีพี่น้อง <laughs> ก็กูรอบ่แบ่ง มันยังบ่ ผู้ใดเคาะ เฮ้ย อย่าเข้ามา เอาออกไป <laughs> เอาออก ดึงออกไป ดึงออกไป บัก บ่รู้เรื่องเลยซุนี่ ยังมาถ่ายคลิปอยู่ กูสิสูนได้บัดนี้ เออ เขาเว้ากับพี่น้องอยู่ กูบ่ให้ผู้ใดออกเด้ ซ่องกูเด้นี่ แอร์คือเย็นแท้วะ ใส่แอร์รุ่นหยังน้อ โฆษณาสิเข้าบ่น้อ นั่นลืมจ่อยว่าสิเว้าอีหยัง กะสวัสดีตอนเช้าเนาะ <coughs> ไปเฮ็ดงานเด้อ เดี๋ยวคิดก่อนจักสิเว้าอีหยัง คิดบ่ออก ว่าหาลูกกวนนะ ข้อยสิบอกพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง หอมคือเก่าตัวนี้ เดี๋ยวขอคิดคราวหนึ่งก่อน ลูกมาแล้ว อยู่ข้างนอก ข้อยจิบอก วิธีที่เฮาจิอยากรวยอะ อยากมีเงินใช้นะ ไปเฮ็ดงาน ไป สวยแล้ว 7 โมงกว่าแล้วเด้นี่ ไปเถอะแม่ ยังบ่ไปอีก <laughs> ขอบคุณที่ติดตามเด้อ ขอบคุณที่เบิ่ง สวัสดีครับ ไปกันเด้อ มาหยอกส่ำนี้ล่ะมื้อนี้ มื้ออื่นพ้อกัน เวลาเก่า บ๊ายบาย บ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะมาดูอะไรกัน หวัดดี อยากเข้าไปหาพ่อจังเลย <laughs> อยากออกจังเลย <laughs> อย่าให้มันเข้ามา มันบ่รู้เรื่องลูกกูนะ นอนกันดอก